อ่า สวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังรับชม เออร์เน Channel นะครับ เน้นกวนตีนครับ เน้นกวนตีนไม่เน้นสาระครับ เฮียเฮียตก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  แหมเมื่อกี้ผมกดอัดแล้วแม่งไม่อัดให้แม่งกวนตีนโปรแกรมกวนตีน บ้านผมก็ได้มาแค่นี้ไม่มีอะไร เฮีย มึงยังไม่ตัดไม้เลยนี่ว่าไม้แม่งขาดแคลนไม่ได้
ประตูพี่ไม่ทำอ่ะ
ไม่มีไม้ไม่มีไม้ทำประตูแม่ง
มึงดูใครวะ
กลัว กลัวเหลือเกินไอ้เป็ด ว้า ฝักดูด้าด้าเอามาทำชุดด้วย
เฮ้ย ไม่กินดีกว่าหรือ
มึงแล้วมึงเข้าไปทำอะไรเนี่ย ฝักดูด้า
กินดี
แถวนี้แม่งไม่มีไก่เซ็งว่ะเฮียดูความหิว
ไม่ได้ข้าวมาปลูกแหละ
แดกเนื้อซอมบี้ ไม่ไม่มีอะไรจะกินต้องแดกเนื้อซอมบี้ ไม้มีอะไรแล้วเนี่ยโอ้แค่นี้ก็โอเคแล้ว อ๋อเขี่ยธนูปักห้องตายเหี้ยเป็ด ไม่ได้เล่นนานจัด กูทำอะไรวะ เออ
คนตีน
กูจะต้องเผาเนื้อนี่หว่า
เนี่ยย่างเนื้อ
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วเอาเลย
ตกแม่ง ขึ้นมาอีสัตว์ กูบอกให้มึงขึ้นมา ขึ้นมาดี อีเชี่ยนี่ กูบอกให้มึงขึ้นมา กูอยากรู้จริงๆเนื้อปลาหมึกเกมนี้มันทำหาอะไรได้
ปลาหมึกกวนตีน เอ้ยพี่ได้อะไรมา
มันทำที่ไหนได้เนื้อปลาหมึกโอ้เลอะเทอะ เสาไฟทำ เสาไฟทำกระจกก่อน
เออว่าจริงแหละลืมทำกระจกลืมบอก ตัดไฟ
เหี้ย ได้ครับถ้าตัดแล้วต้องตัดให้มันดีๆครับ อย่างไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์หรืออะไร เหี้ย
นั่นน่ะซ้ายนะพี่
กูละเครียดเลย ซอมบี้ ซอมบี้ ได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนล่ะครับพี่ ออกมาสิโว้ย
ยากมานี่หว่า
ทำกล่องเก็บของก่อน ทำฟาร์มข้าวให้ดีไหมเนี่ยกู
ไม่ทำฟาร์มไก่อ่ะ
กูอยากจะทำฟาร์มไก่เหลือเกิน ข้าไก่
เออทำข้าวไก่อ่ะ ไก่เยอะเลยแหละ
ประเด็นคือแม่งไม่มีไก่อยู่แถวเนี่ย
พี่ว่าถ้าเกิดมีอะพี่พี่เอามันมาทำอะไร
ถ้าถ้าแม่งมีไก่อยู่แถวนี้นะ ไอสัตว์ อย่าฆ่าแม่งไม่ให้เหลือเลย
ไปตามหาไก่กันเถอะ
ไป ไปตามล่าหาวัวกัน
ไป
เนื้อแม่งมีอับจนชิบหายสี่ชิ้น
หมูก็ไม่มี
เจอแล้ว
เอ้ยทำไมหมูไม่มีเลยวะ
เจอแล้ว อือฝักลุดดาดาดาเหี้ยแม่งไม่ตายวะ
ตีกี่ทีตายเลย
ดาบแม่งก็จะพังอยู่แล้ว แล้วกูจะจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ถ้ากูวิ่งไปไกลเกินเนี่ย
อย่าไปไกลสิ
โอ้
ดอกไม้
สัตว์กูจะเสกแตงโมมาได้ไหมเนี่ย ยิดเป็ด
เอาเลยแตงโม
แม่ง ไม่มีหาอะไรให้กูเลย
เออพี่ก็ลืมทางทำเตียงนี่หว่า แกะไม่มี
เออต้องตัดไม้ก่อนนี่หว่า ไม่ได้ครับ ไม้ยิงไม่ค่อยมีอยู่
พี่จะทำจำทางกลับบ้านแล้วปะเนี่ยเฮ้ยน้าวัว
ฟักโล ด้า
สเต็กมาจ้ะ
เชี่ยเซฟวิ่งนี่ตกดีจังเลย เชี่ยทีทีเวลากูเล่นสกายบ็อกมันไม่เห็นตกวะ สัตว์ สักทีกูเล่นซอยเวลนี่แม่งตกดีจังเลย
ตัดไม้ทำอะไรป่า
ได้ครับ เราตัดไม้ทำลายป่าเราต้องปลูกคืนครับ เดี๋ยวเอา sapling ก่อน
เหลือแค่ทำประตูเนี่ยพี่ไฟ
ไหนวะ
เดี๋ยวมันจะทำชุดเนี่ย ไปเรื่อยๆ เออเบอร์
พอแล้วไอสัตว์วิ่งพอแล้ว เออช่าง ขับกระจกขับไงวะลืมแล้ว
นั่นแหละ
เออแหละ ไอ้เหี้ย ตู้คาบวางแม่งกลางบ้านลูกไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ ทำไมเล่นสลิดไม่อยู่ไอ้สัส
แล้วกูจะตีออกเพื่ออะไรโอ้
อืม
เออ เหี้ยไม้แม่งไม่พอ บ้านกูคนเดียวแม่งใช้ไม้สิ้นเปลืองชิบหายเลย แอะ
ใช้ไม้เปลือก
อุ้ยจะมืดอีกแล้ว มึงจะมืดที่อะไรเร็วนักหนาวะ เดี๋ยวปัดทำเซ็ตแม่งเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เชี่ยเอ้ยกดผิด กูยังไม่ได้ตกปลาเลยนะ ไม่ได้ครับต้องทำท็อตก่อน นะนะครับต้องทำบ้านให้เสร็จก่อนค่อยทำท็อต ใครไปขุดออกทีหลัง โอ้ยเหี้ย ไม่ได้ครับ ก็ได้ครับเดี๋ยวมันมาบุกบ้านกูอีก เกลียด creeper เดี๋ยวแม่งมาบุกบ้านกูต้อง
เออ
ขยายอาณาเขตกันนิดหน่อย
ไม่รู้เสียงข้าว
ตัวอะไรอ่ะอ๋อปลาหมึก ต้นไม้แม่งขวางทางบ้านเหลือเกิน ไปไกลๆไปต้นไม้
จะ ลูกนี้ก็เห็นไหม
ตัดแม่งทิ้งเลย
จ๋า ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรไปไหน อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลงมัดคิโลบายเดี๋ยวก่อน
เหลือแค่ประตูบ้าน
ใช่เรายังไม่ทำประตูบ้าน เราจะลืมทำมันได้เด็ดขาด
เดี๋ยวก็อยู่ดี
เออแล้วก็ไม้
เก็บแม่งไว้ก่อน
โอ้ยมันจะพังอยู่แล้ว
เก็บแม่งให้หมดก่อนเนาะ
เฮ้ยประตูออกมาดิ
กระจก ดาบดาบ ของแดกอย่าลืม
ประตูมา
นะครับบ้านเราจะปูด้วยดินไม่ได้ เชี่ย ไอ้เชี่ยโต๊ะคราฟนี่วางกลางบ้านเลยนะ
เราไม่ชอบปูเป็นดิน
แล้วมาชอบนอนบนดินกินกลางซ้ายทุย
นั่นไงได้ดิน ปูด้วยเหล็กเหรอ
เดี๋ยวต้องปูด้วยหินครับบ้านเรา สัตว์พอรวยเมื่อไหร่ปูด้วยบล็อกไอรอนเชี่ยนั่นก็รวยเกิน อู้ขาดเป็นตับเลยหิน
จ๋า ไม่รอ
อุ้ยอะไรอะไรอะ อ่าไม่ใช่คลิปเฮ้ยอะไร โอ้ยไม่ทำกูพะวงเซปลิงอีห่าเอ้ย
อะไร
มึงไม่ได้เอาท็อตมานี่หว่า ซอมบี้
กระจกอ่ะ
ท็อตเชี่ยแม่งมีแค่เก้าอัน เชี่ย ขยายอาณาเขตเพื่อขุดทำเหมือง เดี๋ยวขุดแบบตรงนี้แหละ อีเชี่ยมึงอยู่ไหนกันมึงออกมานะอีเชด
โอ้คิปเปอร์แล้วกันแหละ
อีเชดมึงออกมา ข้องใจ ไอรอนแหละ
เสร็จเราสิ
อืม
ไอรอนแหละตัวเธอ อีเชี่ยนี่แม่งทำให้กูพะวงหน้าพะวงหลังเย็ดเปียด
จะออกมาเขาไม่ออกมาซะเลย
จะออกมาแม่งก็ไม่ออกโอ้โถ ได้ครับเราเราไม่ขุดสามเราไม่ขุดสองบล็อกไอ้เหี้ย
ไม่ลง
แล้วแค่นี้ก็พอละมั้ง
แม่งเดินแล้วชน
แล้วเสร็จยัง
แค่นี้เราก็พอแล้วมั้ง มันไม่เยอะขนาดนี้หรอก ใครจะทำ
เสียงมันมาจากไหนวะ
น่าจะเจอไอรอนแหละ
อ๋อเหี้ยขุดเลยขุดเลย เออ อ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูขุดถูกนี่หว่าโอ้ประสาทร้อนแล้วกู กลับบ้านก่อน
ฟันเกาป้องวิ่งเร็วยังไงสัตว์ เร็วยังไงเหี้ย
กลับบ้านเผาไอรอนก่อน
โอ้โห สวย
เฮียวางให้มันดีๆดิเฮ้ย ไม่ได้ครับ
ไปตัดไม้นั่นมา
ไม่ได้ครับ
ไม้ต้น
ต้อง
ขาวอะ
เฮียแล้วกูก็ไม่เอาทอดหรอกเอ้ยไม่ใช่ จะไปแล้วก็ต้องติดกระจก
โอ้ยเหี้ย
เฮียว่าจะติดประตูบ้านตั้งนานแล้วลืม เฮียประตูบ้านวางผิดด้าน
หวยเอ้ยอะไรของกูวะ
เออช่างหัวแม่งเหอะ
เหล็กก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเล่นซีรีส์มาครับผมจะเล่นจนกว่าจะไปถึง Nether Aether นะครับสวรรค์ไปสวรรค์กัน เชี่ยกูยังไม่ได้โหลด
อยากเกะ
mod มา
เอา เมื่อไหร่จะมีแกะวะเนี่ย
เออสัตว์เมื่อไหร่จะมีแกวะ โอ้ยจะจามเว้ย ซอมบี้ซอมบี้ฟักรถด้าอุ้ยเหี้ย creeper ไม่เราไม่รู้จักกันนายเข้ามาสิ กูบอกให้เข้ามา
ไม่ใช่ creeper นะ
กูบอกให้กูไม่ได้เรียก creeper นะไอ้แสดกูเรียกซอมบี้ ฟักด้าไหนวะเนื้อซอมบี้เนื้อซอมบี้
เฮ้ยดูเหมือนใกล้จะเช้าแล้วอ่ะ
เช้าแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้นอนเลย โอ้ยโต๊ะคราฟแม่งขวางทางงี้เป็ด
โอ้โหกระโดดเตะกูเลยสัตว์
กูไม่รู้เลย กู game mode เลยก่อน
โอ้โหไม่ทัน
game mode เสียขนแกะมาก่อน เหี้ยไม่มีขนแกะให้กูนอน กูยังไม่ได้นอนมาสองสามวันแล้วนะ
เออว่างั้นแหละ
ไม่รู้แหละ
ยังไม่มีขนแกะอ่ะ
คนชมจะว่าไงผมไม่รู้ครับ แถวนี้ไม่ไม่มีแกะเลยสักตัว ต้องตกแต่งบ้านให้หรูครับ โอ้ยที่นั่นมันใช้นั่นน่ะสติ๊กนี่หว่า ไอเศษมันครับยังไงวะ
คือครับแหละ
อ๋อนี่ไง สัตว์กูจะไปคาบกระได พอดีเป๊ะแปด ไม่ได้ครับลืมเราลืมนี่ไม่ได้
ภาษา ภาษาที่ใช้ผลจะไม่ลืมนะแก
เกือบลืม เอาเชี่ย
โอ้ยสองทาง
นะครับบ้านเราต้องทำให้หรูๆไม่ได้งั้นเสียชื่อโอลิเนชแนลหมด ไอ้เชี่ย บ้านกูนี่ใช้ไม้สิ้นเปลืองเหลือเกิน ห้อง เราต้องตรวจสอบความเหมาะสมก่อนนะครับจะตั้งงี้อ่าอันนี้ออก
โอ้ อะไรวะเจโก้ซินวา
ไอ้เชี่ยมันจะวางตรงนี้
เชี่ย
ติดไปสิ อีเศษ อ๋อลืมไป
โอ้พ่อมึงโยนไปฝั่งนั้นไอ้สัตว์ พี่เล่นกันหน่อยพี่ แต่พายพี่โหดไอ้สัตว์ พี่ชอบตาย
พี่โดเล่นด้วยนะ พี่โดเล่นด้วยนะ ไม่ต้องห้ามแล้วมึงให้
กูละเครียดกับบ้านตัวเอง
ต้องห้าม
ไม่ได้ครับเราจะวางติดไม่ได้ เชี่ยกดไม่ติดสักที วางวิธีเศษ อืมขาดอะไรไปวะ อ๋อเรายังไม่ทำรั้วบ้าน ได้ครับไม้เฮียกูใช้แม่งหมดตอนเนี้ย
ไอ้จานจะเล่นโหดอีกอะ วันนี้จานก็ถึงแล้ว
เฮ้ยยะ โอ้ไอ้เหี้ยเล่นอย่างเก่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เข้าใจ
โดนรอโดนนะ เอ้ยโน เล่นกันโดนเลย
เล่นอะไรเล่นฟีฟ่า
เย้ยกดผิด
มาทางไหนเล่ามอนเนี่ย
จ๋า ไปตามไปที่ร้าน
โอเค
ท็อปหลังดูดิท็อปไหลเลย ถอยไปไหลไป ท็อปถอยเอ้ยถอยเลยมาแล้ว
บ้านกูนี่ใช้ไม้สิ้นเปลืองแล้วเกิน
คืออะไร
โอ้ยเหี้ยวางกันไม่ตรงโอ้โห
คืออะไรนะ
ได้ครับดินตรงนี้แม่งขวางทางออกไป
ท็อปรอช็อปรอไหลต่อ ท็อปเนี่ยนะตายนะช็อปเนี่ยเยี่ยนะเยี่ยนะตายนะ ตัวจริงมันอยู่เนี่ยมันตันอยู่เนี่ย เฮ้ยไหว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 
ว้าย
ไหวไหว
ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำบ้าน
นั่นแหละถอยเลยถอยเลย
แม่งอัดมากี่ทีแล้ววะเคียงจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยววางรั้วเสร็จแล้วคัดกันนะครับเราจะมาตอนคลิปหน้า โอ้ยเหี้ยพ่องตาย
ช็อปถอยเลย โตตัวเดียว
แล้วเป็น
มาเสียงผมไป เออช่างแม่งเถอะ
เป็น
เอ้ย
อ้าว ไอ้ตัวโหงตรงไหน
งัดมึงไม่ก็ไม่มึงไม่กระโดดแล้วก็งัดว่าพี่แพนด้า
เหี้ยไม้แม่งไม่พออีกแล้ว
ว่า จะพอได้เลย
จะเดินหน้าหักแปะมึงเหรอครับ นะครับงั้นเรา ตัดกันเลยดีกว่านะครับแล้วบายเจอกันคลิปหน้าครับ